เสียเวลามากบางยากพอแล้วยากพอบางเพื่อนถ้าเราใจเสียลงกลางทางไว้กันเก่าเที่ยวก็คือก็ไม่ดีทองเราก็มีไม่เห็นต้องงอ แค่ผู้ชายกันโลกกันลาไม่ใช่ป่ามันใช่พ่อไม่งอให้เปลืองน้ำลาย มีดอกดอกมะเรียเท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวไม่ต้องรบมะเรียเท่าหัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องรบมะเรียเท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ ไม่ต้องรบมะเรียเท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ต้องรบไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวไม่ต้องรบมะเรียเท่าหัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องรบมะเรียเท่าหัวไม่เอาผัวก็ได้
ช่วงนี้จัดผลงานเพลงตามคำขอกันแล้วกันนะครับมักสาวไซยี่นะ